จากตัวเมืองปากเซนะครับ วิ่งไปทางเมืองปากซอง เป็นเมืองที่อยู่บนภูเขาสูง เป็นที่ราบสูงบริเวณ เป็นเมืองหนึ่งที่ขึ้นชื่อทางด้านการปลูกกาแฟ มาเป็นระยะเวลาประมาณนานกว่า100 ปี คือเมืองปากซอง ด้วยอุณหภูมิเย็นตลอดปีประมาณ 18 ถึง 22 องศา และธาตุในดินที่อุดมสมบูรณ์ แหล่งน้ำจากธรรมชาติที่เพียงพอทำให้สามารถปลูกกาแฟ ได้คุณภาพระดับสูง ส่งออกไปในหลายประเทศ สร้างรายได้ให้เกษตรกร และประเทศลาวเป็นอย่างมาก นอกจากกาแฟแล้ว ธรรมชาติของเมืองปากซองก็สวยงามไม่แพ้ที่ใดเหมือนกัน ด้วยลักษณะพื้นที่ที่เป็นที่ราบสูง สลับกับภูเขา และยังมีอุณหภูมิที่เรียกได้ว่าอากาศเย็นทั้งปี อากาศบริสุทธิ์ มลพิษทางอากาศน้อย ทำให้เหมาะแก่การมาพักผ่อน เหมือนกับการเติมสิ่งที่ขาดไปของชีวิตเลยทีเดียว ธรรมชาติที่มีเสียงน้ำตก ห้องพักที่เมืองปากซองเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่ 3 ดาว ไปจนถึง 5 ดาว สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อากาศเย็นแบบนี้แทบไม่ต้องเปิดแอร์เลย ถ้าขึ้นมาที่เมืองปากซองแล้วเนี่ยห้ามพลาดนะครับ นั่นคือน้ำตกตาดฟาน ที่เที่ยวที่ต้องไปเช็คอินให้ได้นะครับ ถ้ามาที่ลาวใต้จำปาสัก ที่นี่เคยเป็นปากปล่องภูเขาไฟมาก่อน จึงมีความสูงกว่า 220 เมตร และเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในแขวงจำปาสัก บริเวณรอบๆน้ำตกลายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียว ที่ขึ้นหนาแน่น ทำให้น้ำตกสีขาวๆเนี่ยตัดกับสีเขียวของต้นไม้ได้อย่างสวยงาม อีกทั้งบริเวณนี้ยังเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามมากๆ นักท่องเที่ยวยังนิยมไปเล่นซิปไลน์โหนสลิง จิบกาแฟกลางน้ำตก ขอบอกว่าห้ามพลาดนะครับ งานนี้
นะเขาจะบอกนะฮะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือความสูงที่ 257 เมตรนะและความยาวคือเส้นแรกเลยคือ 400 กว่าเมตรครับนั่นคือเส้นแรกนะ เป็นไงมั่งพี่
โอ้สนุกมากโคตรเสียวเลย
ถามหน่อย
คุ้มครับคุ้ม
เป็นไงมั่งความรู้สึกแรกที่ปล่อยตัวออกไป
โอ้ตรงเนี้ยเสียวสุด
ตรงนี้เสียวสุดเลยใช่ไหมยาวสุดแล้ว
ยาวสุด แต่สวยสุด ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้ ครับ
ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะมาเจอน้ำตกตาดเยือง อีกที่เที่ยวหนึ่งของปากเซที่พลาดไม่ได้นะครับ อยู่ใกล้ๆตาดฟานนั่นเอง เพราะเป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆ จุดเด่นก็คือความที่หน้าผาสูงถึง 80 เมตร สายน้ำไหลตกสู่เบื้องล่าง ก็จะทำให้น้ำแตกกระเซ็นเป็นละอองที่สวยงามมากๆ นักท่องเที่ยวจึงนิยมไปชมความสวยงามและถ่ายรูปสวยๆกัน และยังมีจุดชมวิวน้ำตกที่เป็นทางเดินสีเขียวชอุ่ม ชุ่มฉ่ำ ตรงจุดนี้เราจะได้สัมผัสกับละอองของน้ำตกที่กระเซ็นมาโดนใบหน้าเราและสายลมเย็นๆ สดชื่นมากๆครับ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี
คุณเคยเห็นแบบนี้ไหมที่ปากซองลาวใต้ น้ำตกขนาดใหญ่ที่คุณนั่งทานข้าวได้ เล่นน้ำได้ กระโดดน้ำได้ เอาขาจุ่มน้ำได้ ไม่ไกลเลย ที่นี่ตาดคู่ ปากซอง ลาวใต้
โอ้ตัดคู่ คือได้ยินเสียงน้ำตกแต่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้อยู่บนปากซองนะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเขื่อนเลยล่ะ คนละบรรยากาศเลยกับตาดเยืองตาดฟานอะ ใช่ไหมคุณก้อย สปป.ลาวนี่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะ เรามีความรู้สึกว่าจะเป็นผาส้วม ตาดผาส้วมก็ดี จะเป็นตาดเยืองหรือตาดฟานก็ดีนะฮะ ก็จะมีอารมณ์คนละแบบอะเราก็ตอนแรกก็ไม่นึกว่าตาดคูจะเป็นอย่างนี้นะ แต่พอมาถึงแล้วอะ กลับกลายเป็นว่าธรรมชาติอะเขาได้ถูกสร้างเอาไว้มันไม่ใช่เพียงแค่น้ำตกอะมันเป็นลานหิน มันเป็นที่นั่งเล่น มันเป็นที่เดินเล่น แล้วมันก็เป็นเขื่อนด้วยอะ ผมไม่มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอะผสมรวมกันเป็นสถานที่ที่หนึ่งอะฮะ
คุณรู้จักดอนเดดที่สปป.ลาวไหมครับ ดอนนี้ดังมากๆ ชาวต่างชาติชอบมาพักที่นี่เป็นเดือนๆ มาใช้ชีวิตแบบ slow life ช้าๆ จนลืมความวุ่นวายของคนเมืองไปเลย เพราะวิถีชีวิตแหล่งท่องเที่ยวที่นี่เป็นแบบธรรมชาติจริงๆ ทั้งผู้คน คนในพื้นที่ วิถีประจำวันที่เราได้เห็นได้เรียนรู้ ไม่ต้องปรุงแต่ง ก็เป็นรสชาติของสดชื่นของคนและพื้นที่ที่นี่ ที่ทำให้เราหลงรัก และอยากจะกลับมาอีกครั้ง และอีกครั้ง ดอนเดด เป็นดอนเล็กๆ ทางภาคใต้ของสปป.ลาว ที่นี่จะเรียกว่า สี่พันดอน การเดินทางก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราเดินทางมาที่ปากเซ แล้วก็นั่งรถมาต่อถึงที่นากระสัง ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมง ประมาณ 150 กิโลเมตร เราก็จะมาถึงท่าเรือที่นากระสัง
บรรยากาศนากระสังนะครับ ที่จะเดินไปเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นร้านค้าผมจำได้เลยนะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะฮะ ตรงนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนนะ เดินทางเข้ามาแบบ
นั่งเล่นวะ นั่งเล่นจังหน่อยบ่ไปหารถ
<laughs> นี่ไงมาแล้วเนี่ย <laughs> ขอบใจหลาย นะคนลาวฮะน้ำใจงามหลายๆนะฮะทักทายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะเขาบอกให้ผมมานั่งรถเล่นได้เลยนะ เราจะเห็นว่าท่าแห่งนี้นะมีคนมาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะตลอดทั้งวันนะฮะ ตรงท่านี้เขาบอกว่า รอบสุดท้ายนะครับประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะฮะก็ยังสามารถเดินทางไปได้นะแล้วผมเห็นเขาวิ่งกันตอนกลางคืนนะเก่งมากๆเลยอ่ะไม่ต้องใช้ไฟด้วย แต่สามารถเดินไปแต่ละที่เนี่ยได้เลยอ่ะสุดยอด
ตรงนั้นจะเป็นท่าเรือที่ไปยังดอนคอน ดอนโขง และดอนเดด ดอนเดดจุดหมายของเราที่นี่ เชื่อมต่อกับดอนคอน ที่มีสะพานเล็กๆที่สมัยโบราณสะพานที่นี่คือทางรถไฟ และที่ดอนเดดที่นี่ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายอย่างเช่น เราสามารถข้ามสะพานไปที่น้ำตกหลีผีตรงฝั่งดอนคอน
ถ้าไผอยากจะฮู้ ต้องลองตามมา ลองมาค้นหา แล้วเจ้าจะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่เพียงออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาวชัดชาดาดา ภาคกว้างใหญ่
โอ้ดูดีนะ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่เพียงออกมาเพื่อพบกัน
ที่นี่ โอ้โห
มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน
โอเคเลยนะ ดูดีเลยครับ ผมมีความรู้สึกว่าที่นี่นะก็ยังจัดการได้ดีนะฮะยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมเลยยังมีชีวิตชีวาขอเป็นกำลังใจครับขอให้ดอนเดดนะฮะทุกคนนะครับเข้ามาเที่ยวที่ดอนเดดดอนคอนนะมาช่วยให้ทำให้เศรษฐกิจของดอนคอนและดอนเดดเนี่ยกลับมาฟื้นฟูและมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณขอบใจหลายขอบใจหลายขอบใจหลาย
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชาวต่างชาติชอบใช้จักรยานถีบรอบเกาะเป็นการทัวร์ธรรมชาติ ที่บางครั้งบางคนก็จะเดินเล่นทั่วเกาะ คนที่มาเที่ยวที่นี่ ก็เลยมักจะอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือน เพราะที่เนี่ยถ้าได้มาแล้วก็ไม่ค่อยได้อยากจะกลับบ้าน
พาราไดเป็นชื่อท่องเที่ยวของบริษัทครับ
อ๋อ
กรีนพาราไดเป็นบริษัทท่องเที่ยว
อ่าฮะ
พวกเราจะมีออฟฟิศอยู่ที่ปากเซ กับอยู่ที่เกาะนะครับพวกเราจะ
อ่า
ทำงานร่วมกับพวก อะไร One to Go Book Asia นะครับกับ AVT เราจะจัดส่งลูกค้า
อืม
เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจาก
ครับ
ปากเซมาเกาะแล้วก็ลง คัมพูเดีย
อ๋อก็คือจริงๆแล้วก็คือพาคนมาเที่ยวที่ปากเซแล้วก็มาแวะที่นี่ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางออกจากดอนเดดนะครับ มุ่งสู่ไปนากระสังนะฮะ ณ วันนี้นี่อากาศแบบดีมากๆเลยไม่ร้อนเลย ตอนนี้ก็เกือบจะประมาณ 10 โมงนะ กำลังดีๆเลย พี่ตี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดอนเดด บ๊ายบายดอนเดดเนาะ ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ย ไปนากระสังเหรอ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน
ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เราถึงท่านากระสังนะฮะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ผู้คนนะฮะเริ่มสัญจร ตรงนี้เป็นท่าหลักเลยนะครับ ของที่นากระสังนะฮะ ก็จะมีการเดินทางไปตามดอนต่างๆนะครับ เอื้อ ปัง ว้า <laughs> ตรงนี้ที่นากระสังนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนเช้าๆนะฮะ ตรงตลาดเนี่ยเขาจะมีตลาดขายปลานะ เป็นอาหารสดนะฮะ แต่ตอนนี้ผมว่าเรามาสายเกินไปแล้วนะฮะ ก็เลยไม่เห็น ตลาดสดนะครับ แต่ก็ยังเห็น การสัญจรไปมานะครับ การใช้ชีวิตก็คือแต่ละวันแต่ละวันนะฮะ ก็ยังเป็นชีวิตแบบปกตินะครับ เราก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะ แขกเยอะไหม
กับเท่าไหร่เล็กน้อย <laughs> มีแต่แขกลาวเอาเอง
มี ลาวเที่ยวลาวเนาะ
แม่นแม่น
ตอนนี้ฝรั่งยังไม่มา
ก็ มีอยู่เล็กน้อยก็แขกฝรั่งที่กลับไปกลับมายังอยู่ในนี่แหละ
เป็นครอบครัวมาเที่ยวนะ ผมก็เห็นอยู่บนดอนนะ
มีอยู่บ่
มี ก็สุดท้ายที่นากระสังนะฮะก็คงจะต้องโบกมือ bye bye นะฮะแล้วล่ำลานะฮะแล้วก็วันนี้เราจะไปปากซองกันต่อนะครับ ก็สบายดีครับ นากระสังครับ bye bye ครับ
นี่แหละครับเสน่ห์ลาวใต้จำปาสัก ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน หลาย ๆ ที่ที่ผมเรียกว่า ครบรสนั่นเอง
เฝ้าแต่คิด
คอยติดตามชม ThaiLAO together
เมื่อเฮา
รายการความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวที่ช่องททบ 5 นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 4:05 น.ถึง 4 โมงครึ่ง รายการ ThaiLAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน
ต้องลอง
ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ
ลองมาค้นหา แล้วเจ้าจะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่ เพียงออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาว